สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแชร์ว่อนสกลนครสงกรานต์ม่วนซื่นแหกกฎคุมโควิดอ้างขออนุญาตแล้วสงกรานต์ปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่คนไทยไม่มีโอกาสออกไปสนุกสนานสาดน้ำใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขได้ตามปกติเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดโดยในวันที่ สิบห้า เมษายนพบผู้ป่วยทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายและแนวโน้มจะยังมีผู้ป่วยจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจนโรงพยาบาลแทบไม่พอรองรับต้องตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อทำให้ต้องขอความร่วมมือประชาชนงดเล่นสงกรานต์เนื่องจากอาจทำให้เกิดโอกาสเสี่ยงแพร่ระบาดของโรคโควิดได้ขณะที่คนไทยส่วนใหญ่งดความสนุกสนานสงกรานต์ในปีนี้พบว่า เฟซบุ๊ก ดังได้โพสต์คลิปประชาชนจำนวนมากออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานโดยพบว่ามีการเปิดเพลงจากรถแห่เต้นอย่างสนุกสนานในมือมีแก้วเหล้าและแทบไม่มีใครสวมใส่หน้ากากอนามัยที่มีก็คือหน้ากากที่เอาไว้อยู่ใต้คางทำให้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งอย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครโดยคลิปมีการระบุว่าบ้านนากับแก้หมู่ห้าตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครจ้าไม่ใช่บ้านตลาดล่างค่ะทั้งนี้รายงานข่าวระบุว่าผู้ว่าสกลนครได้สั่งการให้นายอำเภอเข้าไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าวซึ่งผู้จัดงานอ้างว่าขออนุญาตจังหวัดเอาไว้แล้วก่อนที่คำสั่งควบคุมเข้มจะออกมาโดยจังหวัดยืนยันว่าแม้จะขออนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์จัดเพราะคำสั่งใหม่ให้งดกิจกรรมทุกประเภทและพบว่ามีการแจ้งความที่สภ.ดงมะไฟให้เอาผิดผู้จัดงานทั้งหมดฝ่าฝืนคำสั่งการจัดกิจกรรมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ